กราบสบายดีแล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพังไทยเด้อแล้วก็พ่อแม่พี่น้องพังลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบัวกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้เฮาสิมายามน้องอาเบยกันคือเก่าพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่บ่พี่น้องเนาะ แล้วก็มาอัปเดตน้องเพิ่นพี่น้องเนาะก็คือ บ้านบ่าวบัวกับบ้านน้องอาเบยก็ใกล้ๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณ <coughs> ประมาณ สองสามลักกะ ฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือเฮาสิมายามน้องเพิ่นเนาะ ก็คือ บ่าวบัวก็คือเป็นอ้ายของน้องอาเบยพี่น้องเนาะก็คือแบบ เป็น อ้ายฮักแพงกันหั้นนะพี่น้องเนาะก็คือเนาะบ่าวบัวนี่คิดว่าน้อง ก็เป็นน้องเนาะพี่น้องน้องอาเบยก็คิดว่าเป็นน้อง ผู้ที่สองของบ่าวบัวพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็สงสารน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็คือมีแต่เฮาก็สิดูแลบางทีก็ทีมงานอ้ายสายบุญเพิ่นบ่ได้มาก็ บ่าวบัวเบิ่งพี่น้องเนาะก็บางทีเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็สิมายามเบิ่งว่าเพิ่นยังอยู่พี่น้องเนาะ กับบ่าวบัวตอนนี้บ่าวบัวรู้สึกว่านี่บ่ฮู้เป็นหยังพี่น้องโพงมันเป็นโพงเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> รู้สึกว่าเจ็บพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง หัวเพิ่นสิอยู่บ่พี่น้องเนาะเบ้ย เอ้าเพิ่นอยู่บ่เนาะเบ้ย คือว่า เบ้ย เออเงียบพี่น้องเนาะ ว้าวบรรยากาศพี่น้องเนาะ บ้านบ่าวบัวกับ บ้านน้องอาเบยนี่พี่น้องเนาะบ้านบ่าวบัวกับ นี่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ติดกันพี่น้องมันก็บ่ได้ไกล <laughs> ก็มีแต่บ่าวบัวและเบิ่งแยงเนาะอย่างนั่นนี่เนาะพี่น้อง ก็เบิ่งน้องเพิ่นพี่น้องเนาะก็คือบางทีก็ทีมงานอ้ายๆเพิ่นก็บ่ได้อยู่ไปถ่ายคลิปหม้องอื่นเฮาก็ไปเบิ่งพี่น้องเนาะ เออพี่น้อง เบ้ย เออบ่อยู่เพิ่นล็อกแล้วพี่น้องนี่ บ่ล็อกแล้วเพิ่นบ่อยู่เนาะคิดว่าเพิ่นน่าจะไป เมื่อวานนี้ได้ยิน เพิ่นว่าพี่น้องเนาะได้ยินน้องอาเบยเพิ่นว่าสิไปบุญพี่น้องไปบุญอยู่แกงกอกบ้านอายเบาล่าพี่น้องเนาะ ก็เออเฮาสิมาอัปเดตในสถานที่ของเพิ่นพี่น้อง เออเมื่อวานเออเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี้เฮาก็ไปหาน้องเพิ่นก็ ยังต่ำๆอยู่นะเพิ่นถมอันนี้เพิ่นซื้ออีกเนาะ โอ้สูงเลยพี่น้องเนาะ <coughs> ดินสูงเนาะเพิ่นพุกคักพี่น้อง นี่ โอ้สุดยอดเลยเบยคักแล้วเนาะ แปลว่าสูงกว่าตัวนั้นอีกพี่น้องเนาะ สูงกว่าถางตัวนั้นเบื้องนั้น บางทีก็แบบว่าฝนตกนั่นนี่ก็แบบว่าน้ำมันบ่ไหลเข้ามาพี่น้อง <laughs> โอ้คักอหลี เอ้านี่พี่น้อง คิดว่าเพิ่นอยู่พี่น้องมายามน้องเพิ่นเนาะ <coughs> ก็ ก็ได้ยินเมื่อวานนี่เพิ่นว่าสิไปอันนั้นเด้อไอ้บัวเพิ่นว่า เออมื้อเช้านี้เพิ่นก็มาชวนไอ้บัวว่าไปไอ้บัวไปบุญนำกันว่ะ <laughs> เฮ้อเพิ่นอันนั้นเนาะเพิ่นไปแล้ว แม่นหรือมื้อเช้านี่เนาะบ่าวบัวก็ <coughs> ปิดฮ้านก็มายามน้องเพิ่นมาถ่ายคลิปนำพี่น้องเนาะ เออคักแล้วบัดนี้ รู้สึกว่าสูงขึ้นเนาะงามเลยเนาะดินพี่น้อง ดินตัวนี้มันบ่แม่นดินแดงพี่น้องโอ้งามเด้ พออยากได้มาถมในหานเด้เนาะ คือดินค่อยให้มันเป็นดินแดงเนาะค่อยถมในหานตอนนั้นโอ้ติดนี่ เวลาฝนตกนี่โอ้ติดอันนี้งามป้าคักอะไรพี่น้องเพิ่นเอาดินจากอยู่ไสเนาะ โอ้งามแฮงพี่น้อง เพียงเลยนะพี่น้องนี่ ว้าว พี่น้องงามแฮงเลย เพิ่นบ่อยู่แล้วพี่น้องเพิ่นบ่อยู่แล้ว <laughs> เดินเพิ่นก็สะอาดบัดนี้เนาะยังเหลือแต่ทางนี้พี่น้องเนาะ เพิ่นก็น่าสิม้างเฮือนตัวนี้นี่เพิ่นก็สิปลูกเฮือนแล้วเพิ่นก็สิถมให้มันงามเพียงเลยเนาะ เออนี่นี่ โอ้ถมแล้วเนาะน้ำบาดาลเพิ่นนี่ ถมเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีแนวกั้นไว้ให้มันถมเนาะ ทางตัวนี้ก็มีแบบว่ามีคนไปอะไรคนใส่ เส้นทางตัวนี้ตัวนี้ก็หลายค่อนข้างหลายอยู่ น้ำก็ออกได้พี่น้องเบิ่งเฮาสิอันนั้นเบิ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งสิสูบเบิ่งน้ำออกอยู่บ่พี่น้อง น้ำออกได้พี่น้อง ง่ายๆพี่น้องน้ำเพิ่นนี้ออก น้ำแบบสะดวกสบายพี่น้องน้ำแบบว่ามันออกง่ายนะเราดึงปืดแล้วก็ออกจวกจวกเนาะ โอ้สุดยอดเลยบัดนี้ คักคักคัก เฮาก็ <laughs> ปิดห้านแล้วก็ไปยามน้องเพิ่น โอ้เย็นสบายพี่น้อง โอ้ คักดินเพิ่นคักพี่น้อง นี่แต่เส้นผม เย็นสบายพี่น้องเอ้ย น้ำออกง่ายพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่พี่น้อง <laughs> เย็นสบายนะหนามอาเบยเย็นสบายเลยพี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้องเฮาก็รู้สึกว่าเฮา ผู้ใดหูยาพี่น้องใส่อันนี้เนาะ ใส่เพราะว่าปากบ่บัวรู้สึกว่าเป็นโพรงขึ้นพี่น้อง มันก็น่าจะเฮาแบบว่าพักผ่อนบ่เพียงพอพี่น้องเนาะ แล้วก็ร่างกายของเฮานี่มันอ่อนแอพี่น้อง คือสิประมาณนี้พี่น้องนะอัปเดตบ้านน้องอาเบย <laughs> บ่เห็นเจ้าของพี่น้องมื้อนี้บ่เห็นเจ้าของเนาะ ว้าดินนี่คอยสะอ่อนดินนี่แหละพี่น้องเอ้ย คอยอยากได้จากสองสามขั้นมาถมในหานได้เนาะ อ่าเพราะว่าดินคอยตอนนั้นนะนะพี่น้อง คอยไปซื้ออันนั้นคันละ บ่ว่าคันเท่าไหร่ก็ลืมนะ สามแสนบ่สามแสนสี่แสนนั่นแหละประมาณนั้นคันละ ห้าร้อยหกร้อยนี่แหละ งามในดินเพิ่นเห็นอยู่เข้าไปทั้งนั้นแต่ว่าก็ บ่บัวก็เงินบ่หลาย <laughs> แต่ว่าดินน้ำแห้งพี่น้อง สะอ่อนดินนี่แหละมันเวลาฝนตกนี่มันบ่เป็นหยังพี่น้อง มันบ่ติดแล้วมันบ่ติดเกิบมันบ่ลื่นเนาะมันบ่คือดินแดงมันสิลื่นพี่น้อง <laughs> เฮาก็สิถ่ายไปพอได้ สิบนาทีพี่น้องเฮาก็สิ <laughs> ก็สิอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่เห็นน้องเพิ่นก็จักสิถ่ายอิหยังพี่น้อง <coughs> ก็มีแต่เพิ่นใส่โซลาร์เซลล์เนาะโซลาร์เซลล์อีกอันนึงคือสิตายเนาะ เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นอันนั้นเนาะคิดว่า นี่พี่น้อง ก็ <coughs> แบบว่า อีกเครื่องนึงโซลาร์เซลล์ของเพิ่นก็อยู่นี่เนาะแต่ว่าเพิ่นน่าจะมางแล้ว ว่ามันใช้งานบ่ได้ตัวนี้ให้ใช้งานได้ตัวนี้เนาะ น้องเพิ่นไปก็เงียบบัดนี้ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะประมาณนี้พี่น้องบ่าวบัวก็บ่ฮู้สิถ่ายอิหยังพี่น้องก็มีแต่อัปเดตดินของน้องเพิ่นแล้วเขาเขาเจ้าถมน่ะเนาะที่ว่าทีทีมงานอ้ายใส่บุญเพิ่นถมน่ะเนาะ เฮาก็แค่แบบมาจอบน้องเพิ่น จอบเบิ่งนั่นแหละบางทีน้องเพิ่นก็ <laughs> มาเล่นนำบ่าวบัวนั่นนี่นะพี่น้องเนาะก็ ก็คิดว่าบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะบ่าวบัว บ่าวบัวก็บอกสอนน้องเพิ่นดีพี่น้องเนาะ ก็น้องเพิ่นก็ดีพี่น้องเนาะแบบ แบบว่ามีหยังของกินนี่ก็มาต้อนบ่าวบัวบางทีพี่น้อง น้องเพิ่นใจดีพี่น้องเนาะอาเบย ก็แล้วก็บ่าวบัวก็ไปตาสงสารน้องเพิ่นพี่น้องเนาะว่าอยู่นั่น พ่อแม่บ่มีเนาะพี่น้องเนาะมีแม่บ่ น่าจะปานนั้นนะพี่น้องเนาะ บ่าวบัวก็ยังแบบว่าบ่ค่อยได้อันนั้นปานใด นี่พี่น้อง ดินงามแฮงเลย ยอมรับว่าเพียงจนแบบป้าคักอะลีพี่น้อง ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่าวบัว <laughs> บ่าวบัวก็จักสิถ่ายหยังจักสิถามน้องเพิ่นจังได๋ ว่าน้องเพิ่นไปนะพี่น้องเนาะ ก็จังไดก็กราบขอบพระคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามบ่าวบัวแล้วก็คอยให้กำลังใจบ่าวบัวพี่น้องเนาะ ก็บ่าวบัวก็บ่มีหยังไปตอบแทน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเนาะ ก็มีแต่เฮาก็สิอัปเดตน้องอาเบยไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะก็คือ <coughs> อันนั้นน้องอาเบยก็คือแบบว่าน้องชายคนที่สองของบ่าวบัวพี่น้องเนาะฮักแพงเนาะ น้องเพิ่นก็น่าสงสารเพราะว่าน้องเพิ่นมาหาบ่าวบัวนี่ร่าเริงพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีคลิปเนาะพี่น้องเนาะมีคลิปหาตัดผมฟรีให้เพิ่นอีกเพิ่นดีใจพี่น้องมาหยอกกัน เพิ่นแล้วก็ดีใจพี่น้องเนาะ <laughs> ก็อย่าลืมติดตามต่อไปพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะเฮาก็ชักสิถ่ายหยังพี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็ นี่เนาะ <coughs> นี่ สูงเลยเนาะสูงแบบ สูงกว่าตัวนั้นซ้ำเบื้องนั้นเนาะสูงแบบว่า คักเมื่อคืนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ใส่แต่ว่าเพิ่นน่าจะใส่ รถคันสองคันแบบพอดีเลยกับตัวนี้เนาะ อ๋องามแฮง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวบัวก็ไปอัปเดตแล้วก็บ่เนาะบ่เห็นน้องเพิ่นบ่าวบัวก็สิได้เมื่อพี่น้องเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวบัวในเด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบัวกันต่อๆไปพี่น้องเนาะ โดยไปพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้องเนาะก็อย่าลืมติดตามน้องต่อไปพี่น้องแล้วก็มื้ออื่นเพิ่นน่าสิได้กลับคือเก่าพี่น้องเนาะ นี่